คืนเผาผี Ghost Night คลิปนี้สนับสนุนโดย เฟิร์มเซรั่ม มีหนวดให้โลกจำ ฟังสดทุกวันจันทร์ถึงพุธ ตั้งแต่เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งเป็นต้นไป ไปหลอนกันค่ะ
พี่แรมโบ้มาพร้อมกับเรื่องภาพลวงโรงแรมหลอนครับ และตอนนี้พี่แรมโบ้อยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อยฮะ สวัสดีครับพี่แรมโบ้
สวัสดีครับ
ภาพลวงโรงแรมหลอนเป็นยังไงเชิญเลยครับ
มันเริ่มมาจากว่ามีผู้ชายสี่คน
ครับ
เอ้ยผู้ชายสามผู้หญิงหนึ่งเป็นเพื่อนกัน อยู่ที่จังหวัดประจวบก็เลยแบบว่าอยากออกทริปด้วยกัน
อืม
ก็เลยทำการจองแพ
ครับ
เป็นแพพักผ่อนอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี
อืม
ก็เลยแบบเอางี้ล่ะ เราออกทริปขี่รถเป็น biker ด้วยกันไปด้วยกัน
ครับ
ค่ำไหนนอนนั่น คืนแรกคืนสองผ่านไป พอเริ่มเข้าเขตจังหวัด โรงแรมก็เริ่มหายากขึ้น
ครับ
ที่พักที่อยู่เริ่มหายากขึ้นเพราะว่าเริ่มเริ่มกันดาร
อืม
ก็เลยแบบเอางั้นเอาไงดีคืนนี้ ถ้าเราหาโรงแรมไม่ได้ หารีสอร์ทไม่ได้ ก็คงจะต้องพักเอ่อตรงศาลารอรถ
ครับ
แต่ในช่วงที่เขาแบบว่ากำลังวุ่นๆคิดๆใคร่ครวญกันอยู่เนี่ย
อืม
ด้านหน้าห่างไปประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร ปรากฏขึ้นเป็นไฟที่เขียนว่าโรงแรมไม่เฉยไม่ได้มีชื่อตามหลัง
อืม
ก็เลยแบบสะกิดสะกิดกันเฮ้ยลองไปดูดีกว่าปะ
ครับ
แต่ว่าในแมปไม่ไม่มีอะไรบอกนะครับว่าตรงนั้นคืออะไร
อืม พี่ พี่แรมโบ้ผมรบกวนนิดนึง พี่แรมโบ้เสียงดังให้ผมอีกหน่อยนึงครับ
รอได้ครับผม
โอเค ต่อเลยครับ
ทีนี้ก็เลยแบบว่าอ่ะลองพากันขี่รถเข้าไปดู
อืม
ก็พบกับก็มีแบบว่าเป็นโรงแรมนะแต่มีคนพักอยู่
อืม
แต่ไม่มากก็เลยเอางี้เราพักที่นี่นี่แหละไปก็จอดรถจอดอะไรกันเรียบร้อยก็เดินไปที่เคาน์เตอร์เช็คอิน แต่พอทีเนี้ยเดินไปถึงหน้าเคาน์เตอร์เช็คอินแล้วอ่ะ
ครับ
มันมีข้อความข้อความหนึ่งที่ติดหน้าเคาน์เตอร์อยู่ ซึ่งใครอ่านก็งง ข้อความนั้นระบุไว้ว่า หากพบเห็นชายแก่ใส่ชุดขาว
อ้อ
หรือผู้หญิงในชุดไทยนั่นไม่ใช่พนักงานต้อนรับของเรา
โอ้
เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านจงอย่าได้สบตาหรือสนทนากับพวกเขาเป็นอันขาด
ครับ
ฉันเลยแบบว่าอ่านแล้วก็หันมองมองหน้ากัน เพราะว่าตอนนี้แคชเชียร์ไม่อยู่ ก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะตามประสาคนแบบว่าเดินทางมาเหนื่อยๆเนาะอยากพักผ่อน
ครับ
ระหว่างที่รอพนักงานอยู่เนี่ยก็เจอเด็กตัวเล็กคนนึง
อืม
ก็เลยบอกเออโรงแรมนี้ก็แปลกๆดีนะมีเด็กวิ่งเล่นด้วยในเนี่ยผู้หญิงหนึ่งในกลุ่มนั้นอ่ะเป็นคนที่รักเด็กก็เลยแบบว่าจะวิ่งไปไปหยอกล้อกับเด็กนี่แหละแต่ว่าพอเด็กวิ่งลงบันไดมาได้หันซ้ายไปทางซ้ายของโรงแรมครับ
ครับ อืม
เราก็วิ่งตามไปหันซ้ายฟับเด็กหายไปแล้วครับเหลือแต่ศาลที่มีกุมารอยู่ด้านใน
เด็ก อ๋อ คือเด็กหายแล้วเหลือแต่ศาล
ใช่ครับผม
ครับ
ทำให้ผู้หญิงรู้สึกขนลุกผิดแปลก
อ้อ
ก็เลยเอาเรื่องนี้คุยกับเพื่อนแต่เพื่อนก็บอกว่าไหนๆก็มาแล้วก็อยากพักผ่อนว่ะในระหว่างที่แบบว่ากำลังถกเถียงเรื่องนี้อยู่เนี่ยแคชเชียร์ก็ออกมาก็บอกขออภัยที่รอนะครับ
ครับ
เช็คอินหนึ่งห้องสี่คนใช่ไหมครับก็เช็คอินอะไรก็เรียบร้อยก็ช่วยกันยกของขึ้นไปบนห้องแต่ระหว่างทางที่กำลังขึ้นบันไดไปเนี่ย
อืม
แคชเชียร์ก็บอกว่าหลังจากนี้สามทุ่มเป็นไปได้อย่าออกจากห้องเป็นอันขาดนะครับ
ครับ
เลยถามว่าทำไมล่ะครับแคชเชียร์บอกว่าอยู่ที่นี่ก็มีหลายท่านมีหลายคนที่คุณไม่รู้จัก
เออ
หากเขาไม่พอใจคุณอาจจะเป็นแบบเขาก็ได้นะครับ
ครับ
พูดน้ำเสียงแบบสุภาพแต่มีเงื่อนงำอยู่ในคำพูด
เออ
ก็เลยแบบเก็บมันไว้ในใจแต่ไม่ถามต่อ
อืม
พอขึ้นมาถึงห้องปุ๊บเช็คอินที่ห้องหมายเลขสามสิบสี่
ห้องหมายเลข สามสิบสี่
ใช่ครับผม
ครับ
อยู่ชั้นสองก็เลยเปิดประตูเข้าไปก็กำลังเคลียร์ข้าวเคลียร์ของกันแคชเชียร์ก็ช่วยด้วยในระหว่างนั้นน่ะแคชเชียร์ก็พูดว่าเป็นไปได้ก็ให้ใช้รหัสที่รู้กันอยู่สี่คนในการเปิดประตูนะครับ
อืม
เป็นรหัสปากเปล่าครับก็เลยถามแคชเชียร์ว่าอ้าวทำไมต้องทำอะไรแบบนี้ด้วยครับ
เออ
แคชเชียร์บอกว่าคุณคงไม่อยากให้คนที่ไม่ใช่เพื่อนคุณเข้ามาในห้องคุณในยามวิกาลแน่ๆครับ
ครับ
แล้วก็ขอแนะนำเป็นไปได้ให้อ่านกระดาษที่เป็นกฎเหล็กอยู่ในห้องนี้ด้วยนะครับ
ครับ
เพราะแต่ละห้องก็ปฏิบัติกฎเหล็กไม่เหมือนกันนี่ก็เพื่อความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของท่านนะครับ
อืม
พูดจบก็เดินออกจากห้องไปเลย ก็เลยแบบว่า นี่ก็สองทุ่มกว่าละ อาบน้ำหมดท่าดีกว่า พอสี่ทุ่มก็เริ่มแยกย้ายกันนอนแล้ว
ครับ
มีคนที่เป็นหัวหน้าทริปไบเกอร์คนเดียว หยิบกระดาษมาอ่าน กฎข้อที่หนึ่ง หากพบเห็น ถุงอาหารที่เป็นถุงกับข้าวครับ
อืม
อยู่หน้าห้องใดห้องหนึ่งก็ตาม ห้ามสบตากับห้ามห้ามจ้องมองถุงหรือห้ามเดินไปใกล้แม้แต่ นิดเดียว
ครับ
เพราะเจ้าเจ้าของถุงไม่ชอบ ให้ใครมายุ่งกับอาหารของเขา
อืม
ข้อที่สอง ในกรณีที่ หลังจากสี่ทุ่มไปแล้ว มีเสียงเคาะประตูไม่ว่าเพื่อนหรือแคชเชียร์ท่านก็ตาม พึงระลึกอยู่เสมอว่าแคชเชียร์เราจะเลิก เลิกให้ความ สะดวกกับท่านหลังสี่ทุ่มไปแล้ว
ครับ
และให้ใช้รหัสกับเพื่อนที่รู้กันเพียงสี่คนเท่านั้น ถ้าหากเพื่อนคนนั้นที่เคาะประตู ให้รหัสกลับมาไม่ถูก จงล็อกประตูให้แน่นหนาและถอยห่างจากประตู
อืม
ปล่อยให้เสียงนั้นเคาะต่อไป สักพักจะเงียบลงไปเอง กฎข้อที่สาม หากท่านใช้ห้องน้ำ หรือใช้กระจกแต่งหน้าในห้องและเริ่มเห็นเงาตัวเองเป็น บิดเบี้ยวหรือผิดเพี้ยนไป
อา
ให้รีบนำผ้าดำในตู้เสื้อผ้า มาปิดคลุมกระจกเงานั้นไว้
ครับ
แล้วทุกอย่างจะกลับมาเป็นปกติเอง เมื่อเขียนปลอด้านล่างปลอขอให้ท่าน ขอให้ท่านมีความสุข และขอให้ปลอดภัยตลอดคืนนี้
อืม
ขอบคุณครับ
ครับ
พออ่านแล้วก็ยิ่งงง เฮ้ยมันยังไงแน่ๆวะ
เออ
งั้นทำใจให้สบายแล้วไปนอนดีกว่า พอห้าทุ่มหลับตาได้เท่านั้นแหละครับ
ครับ
ได้ยินเสียงเปรี้ยงแต่ก็เหมือนเสียงของมีคมกระซวกอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม
แล้วเหมือนความฝันแง่ลืมตาขึ้นมา เห็นผู้ชายสองคนกับผู้หญิงหนึ่งคนนอนจมกองเลือดอยู่
โอ้
ในเตียง
อุ๊ย
พร้อมกับผู้ชายหนึ่งคนที่มือซ้ายถือมีดมือขวาถือปืน
ครับ
หลังจากนั้นก็ใช้ปากกระบอกปืนจ่อคางตัวเองจบชีวิตต่อหน้าต่อตาเขา
โอ้
ด้วยความตกใจและยี่ตา ก็มันมันก็เหมือนความฝันครับ เขาเลยแบบ ก็คง ไม่มีอะไร ฝันไปเองคิดเองก็เลยไปเข้าห้องน้ำไปทำกับไปปัสสาวะนี่แหละ
ครับ ครับ
แต่ระหว่างที่กำลังทำธุระอยู่เนี่ย เขาเห็นเงาในกับเงาเงากระเบื้องกำแพงนะครับ
อืม
ซึ่งมันมันไม่ใช่เงาของเขาเองนะ ซึ่งผมอธิบายไม่ถูกว่าแบบ มันเหมือนเงาดำๆ
ครับ
แล้วก็เหมือนตัวเราแต่หน้าตาไม่ใช่
อืม
ซึ่งกระเบื้องห้องน้ำก็เป็นกระเบื้องละเอียดละเอียดเหมือน กระเบื้องเป็นร้อยแผ่นนะครับที่กำลังจ้องมองเราอยู่อะไรแบบนี้
ครับ
ใจคอไม่ค่อยดีก็เลยแบบว่าจะรีบออกจากน้ำ แต่พอเดิน จะออกจากห้องน้ำปุ๊บมีบางอย่างคว้ามือเขาไว้
เออ
ก็เลยหันไปมองก็คือพบมือปริศนามือนึงแต่ว่ามันออกมาจากกระจกห้องน้ำ
ครับ
คว้าแขนเขาไว้
อืม
ทำให้เขาแบบว่าแบบ เหมือนกรี๊ดแตกครับตกใจ
อืม
เพื่อนก็แบบว่า มามาช่วยกันแต่ความจริงแล้วเขาก็เหมือนกับคนฝันละเมอเดินไปหน้าห้องน้ำไม่เฉยครับ
ครับ
ทำให้แบบว่าก็แบบว่าเออเฮ้ยโรงแรมไม่มีอะไรแปลกๆจริงๆใช่ไหม
เออ
ดังนั้นเอางี้จากที่ว่าสองเตียงสองคนเนี่ย เปลี่ยนมาเตียงเดียวสี่คนเลย
ครับ
นอนด้วยกันเลย กัดฟันนอน ก็ตื่นเช้ามา เท่านั้นแหละครับพี่ต้าสิ่งที่ไม่คาดคิดทุกอย่างก็เกิดขึ้น
ครับ อืม
มองไปรอบตัวตอนตื่นมา พบแต่ซากปรักหักพังที่โดนทุบ
เออ
เขานอนอยู่บนเตียงเก่าๆกัน
ครับ
และปลายเท้าตรงพื้นปูน มีรอยเหมือนรอยเลือดเขียนว่าขอบคุณที่ใช้บริการ
โอ้โฮ เป็นรอยเลือดเลยเหรอ?
ครับผม
อุ๊ย
ก็เลย ทั้งกลัวทั้งสงสัยว่า มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ครับ
นี้ เขาก็เลยบอกว่าไม่มีเวลาคิดอะไรมากมายก็ รีบออกต่อรีบออกเดินทางกันต่อ
ครับ
ออกเดินทางมาถึงจุดพักรถปุ๊บ เอาไปทำธุระกัน แต่ระหว่างที่ทำธุระกันนั้นก็มี ลุงขี้เมาคนหนึ่ง เขาก็เหมือนก็เอ่ยขึ้นว่า ไอ้หนู ถนนดำเส้นนั้นนะพวกเองมากันได้ยังไงวะ
เออ
ไบเกอร์เรานั้นก็บอกว่าไปถามลุงว่าลุงครับ เมื่อคืนผมไปพักอยู่โรงแรมตรงเนี้ย ลุงแกก็หัวเราะล่าเลย
ครับ
บอกว่าผมมึงรอดมาได้ก็สุดยอดแล้ว เขาบอกว่าทีเนี้ยไอ้ตรงเนี้ย หลังจากทุ่มครึ่งไปเนี่ยหมอกลงเมื่อไหร่มึงไม่มีทางรอดออกมาได้
อืม
ชาวบ้านแถวนี้เขารู้กันดีตั้งแต่หกโมงถนนเส้นนี้จะไม่มีใครผ่านเด็ดขาด
ครับ
แม้แต่รถบรรทุกก็อ้อมไปใช้เส้นทางในเมือง
เออ
ตรงนี้มันโรงแรมลับแลมึงไม่รู้เหรอ
อืม เขาใช้ว่า โรงแรมลับแลเลย
ใช่ครับเพราะว่าโรงแรมนี้คือคนเสียชีวิตใช้คำว่าอาทิตย์ละคนยังได้เลยครับสมัยก่อน
ครับ โอ้โฮ
ไม่ว่าจะฆ่าฆ่าตัวตายผูกคอตาย
ครับ
ชู้สาวทำของมีหมดครับ
ครบเลย
ทุกรูปแบบ ใช่ครับ
อืม
ซึ่งเขาเป็นคนที่โชคดีเข้าไปในห้วงเวลานั้นพอดีเป๊ะๆ
ครับ
ก็เลยแบบว่าได้เล่าต่อๆกันมา
อืม
ผมก็ดูจากเพื่อนมาจริงๆซึ่งไม่รู้ว่ามันบิดเบี้ยวหรือบิดเบือนมา
ครับ
ขนาดไหนแต่นี่ผมพยายามเอาเนื้อหาที่มันตรงที่สุดครับใช้คำนี้แล้วกันตรงที่สุดมาเล่าก็ประมาณนี้ครับ
ครับ อืม อืม เป็นโรงแรมที่ โอ้โฮ พอได้ยิน อันนี้เราตัดเรื่องของโรงแรมลับแลออกไปก่อนนะพี่แรมโบ้นะ แต่กฎอะกฎที่เราได้ยินน่ะ
ครับผม
เฮ้ย กฎแปลกมากเลย
ใช่ครับ
มีบอกว่า ถ้าพบเห็นชายแก่หรือผู้หญิงใส่ชุดไทย ให้โปรดรู้ไว้เลยนะว่า ไม่ใช่พนักงานของที่นี่
ใช่ครับแล้วก็อย่าไปสนทนาอย่าไปสบตา
เออ แล้วก็ เห ถ้าเห็นถุงกับข้าวก็อย่าไปมอง อย่าไปเดินใกล้
ใช่ครับอันนี้เป็นความเชื่อของของทางเอ่อไทยใหญ่
โอ้โฮ ครับ
ที่เขาจะชอบเอากับข้าวอะไรพวกเนี้ยมาไหว้สัมภเวสี
เออๆ ครับ
และสัมภเวสีเขาจะหวงกับข้าวเหล่านี้มาก
ครับ
ถ้าเรา
ครับ พี่ พี่แรมโบ้ครับ
ครับผม
อ้อ เสียงเหมือนเมื่อกี้เหมือนสายตัดไปเลย ก็เลยทักพี่แรมโบ้
อืม
โอ้โฮ แต่ แต่พอตื่นเช้ามาปรากฏว่า สิ่งที่นอนคือ พูดกันตรง ๆ คือเป็นโรงแรมร้าง อยู่บนเตียงเก่า
อืม
ๆ แล้วบน และปลาย ปลายเท้าเราอะเป็นกำแพง แล้วก็เขียนด้วยเลือดว่า ขอบคุณที่ใช้บริการ
ใช่ครับผม
โอ้ โฮ มัน มันหลอนตรงใช้เลือดนี่แหละพี่ พี่แรมโบ้
อืมครับ
เออ โอ้โฮ ถ้า ถ้าไปเจอแบบนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะพี่แรมโบ้นะ
โอ้ถ้าเจอแบบนี้ผมคงจะต้องกินยา บี ห้า เป็นปีครับ
อะไรแบบนั้นเลยพี่แรมโบ้
ครับผม
โอ้โฮ เรื่องนี้ถ้า เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่เจอกับตัวเองก็ ก็นึก นึกถึงความรู้สึกไม่ออกอะนะพี่แรมโบ้นะ
ใช่ครับผม
พี่แรมโบ้เมื่อกี้
เอ่ออันนี้ผมปรึกษาพี่ตั้งไปเลยครับ
ครับ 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 ไม่ พี่แรมโบ้เชิญเลยครับ
อ่าไหนๆผมก็สายสุดท้ายแล้วผมแถมเป็นอ่าเรื่องหลังคลายเครียดสักเรื่องได้ไหมครับ
ครับ ได้เลย
เป็นเรื่องสั้นๆหรือไม่ยาวเรื่องหลังคลายเครียดบางคนแบบว่าเครียดระหว่างวันมาอะไรอย่างนี้
ครับครับ ครับ
อ่ะเริ่มเลยนะครับผม
ได้เลยครับ
มันเริ่มมาจากว่าผมตอนนั้นมีแฟนคนแรกตอนอายุสิบแปด
อืม อืม
อยู่กินด้วยกันแล้วแหละก็เลยแบบไปเที่ยวกับเพื่อน
ครับ
ไปเล่นน้ำด้วยกัน
อืม
แต่พอเล่นน้ำกลับมาแล้วแยกย้ายกลับบ้านเนี่ยก็เพิ่งจะรู้ข่าวว่าห้วยที่เราไปเล่นน้ำกันอ่ะ
อืม
มันมีคนตาย
ครับ
แล้วเขาเพิ่งไปกู้ศพมาแต่เราไม่รู้เราไปเล่นน้ำกันแล้วก็เลยแบบว่าโทรคุยกับเพื่อนว่าเฮ้ยไม่สบายใจอย่างนั้นไม่สบายใจอย่างนี้ก็บอกเออ
อา
ไม่มีอะไรหรอกอย่าไปคิดมากนอนเหรอพักผ่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ครับ
ผมว่าเอออาบน้ำอาบท่าแต่ก็มานอนทำใจสบายแต่พอทีนี้สะดุ้งตื่นตอนตีสองครับ
อืม
ได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กจากในครัว
ครับ
ผมก็เลยแบบเปิดไฟฉายเปิดแฟลชมือถือมอง
ครับ
ผมเห็นเป็นรอยเท้าเปียกน้ำครับ
อืม
ซึ่งเดินจากห้องน้ำมาเตียงผม
เดินจากห้องน้ำมาเตียงพี่แรมโบ้เนี่ยนะ
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็เดินเฉียงออกไปทางห้องประตูห้องครัว
ครับ
ผมนึกในใจมันไม่ใช่ละผมก็เลยหยิบไม้เบสบอลข้างเตียงมาค่อยๆย่องไป
เออ
ค่อยๆย่องไปที่ประตูครัว
ครับ
ซึ่งประตูครัวมันเปิดแง้มมาอยู่ผมก็แบบว่าค่อยๆส่องมองไปผมเห็นเป็นร่างร่างหนึ่งยืนอยู่
อืม
ซึ่งมองไม่ชัดในเงามืดมันเป็นร่างที่ค่อนข้างอืดบวมครับ
อืดบวม เออ
ใช่ครับผมก็เลยกัดฟันตัดสินใจอ่ะเป็นไงเป็นกันวะเปิดไฟดูให้รู้เลยว่าไอ้ตัวนี้มันตัวอะไรกันแน่
ครับ อืม
ก็เลยเปิดไฟแปะเท่านั้นเท่านั้นแหละครับเงื้อไปปุ๊บเงื้อไม้เบสบอลกำลังจะฟาด
เป็นผี
ร่างที่อืดบวมหน้าเขียวอีหันมาพูดกับผมว่ามึงจะตีกูจริงๆเหรอ
ครับ เออ
สรุปเมียผมเองครับ
What? พี่แรมโบ้ไม่เอานะ จะเอาเมียตัวเองมาเผาแบบนี้ไม่ได้นะ
ซึ่งผมไม่เข้าใจว่าจะจะมาร์กหน้าเขียวทำไม
โอ้โฮ หน้าเขียว อื้อฮือ ผมก็ไม่กล้าลง detail ต่อเลยที่พี่แรมโบ้ลง detail เมื่อกี้นี้
คือที่มันทำอย่างนี้เพราะว่ามันมันไปเข้าห้องน้ำแหละแต่แบบว่ามันหิวก็เลยเดินวนกลับไปครัวแล้วมันไม่เปิดไฟมันบอกมันกลัวรบกวนผม
โอ้โฮ ผมก็ส่งหวานเจี๊ยบเลย
<coughs> ผมก็คิดว่าผีผมก็คิดว่าผีกับโจรสองอย่าง
นั่น เป็นไงล่ะ เกือบไปแล้ว ถ้า ถ้าตัดสินใจฟาดในวันนั้นก็ พี่แรมโบ้อาจจะเจ็บข้อเท้าในวันนี้
ผมอาจจะฟาดผมอาจจะฟาดเขาไม่เข้าก็ได้
<chuckles> <laughs> อย่าไปว่าเขาสิ เออ ขำขันนะพี่แรมโบ้นะ
<chuckles>
จะได้ไม่เครียดกันจะได้ไม่เครียดกัน
ครับผมขำขัน ใช่ครับผม
อ๋อ พี่แรมโบ้ โอ้โฮ เรื่องวันนี้สนุกมาก แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก่อนวางสายผมถามหน่อยสิ ระหว่างที่พี่แรมโบ้เล่ามันมีเสียงแบบ เป็นเสียงแบบไกล ๆ อะ เสียงพัดลมพี่แรมโบ้เปล่า?
ไม่ใช่ครับผมที่ปกติครับ
เสียงอะไรอะ
ถ้าเราไม่ทักก็ไม่มีอะไรครับ
อะไรนะครับ
ถ้าเราไม่ทักก็ไม่มีอะไรครับ
ฮะ
ผมใช้คำนี้ดีกว่า
ผม ผมอะ ผมอะได้ยิน แต่ผมคิดว่า เพราะว่าพี่แรมโบ้เกริ่นกับผมตั้งแต่ตอนแรกว่า มันอาจจะมีเสียง มันมีเสียงพัดลมห้องพี่แรมโบ้ถูกไหม แล้วผมอะก็ได้ยินเสียง แต่เสียงอะมันไกล มันเป็นเสียงเหมือน
อืม
มันเป็นเสียงเหมือนคนแบบ ผม ผมไม่แน่ใจว่าผู้หญิงผู้ชายอะ แต่มันเป็นเสียงแบบ เออ เออ อย่างเงี้ย
อ๋อถ้าพี่ไม่ทักก็ไม่มีปัญหานะ
อ้าวเหรอ แล้วปัญหามันจะเกิดขึ้นกับผมหรือกับพี่
กับผมสิครับรออะไร
<laughs> ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร อาจจะเป็นเสียงแบบเสียงอย่างอื่นก็ได้
อืมผมมานั่งข้างรถคนเดียวได้นะเอาละได้เวลาเอาลิงเอาโลแล้วตัวใครตัวมันความสัมพันธ์เราอย่างเหมือนเดิม
<laughs> ไม่มี ๆ อาจจะเป็นเสียงอย่างอื่น อาจจะเป็นเสียงอย่างอื่น
อืมครับ
นะ นะ พี่แรมโบ้นะ
ครับผม
ได้ พี่แรมโบ้ก่อนวางสายฝากช่องทางในการติดตามหน่อยครับ
ช่องทางในการติดตามตอนนี้ก็เป็นช่องหลักครับช่องแอปแลมโบครับผม
ครับ อืม ยังไงก็เข้าไปติดตาม
ส่วนช่องอื่นก็ยังยังไม่มีผลติดตามสักเท่าไหร่ก็มีอยู่ช่องช่องใดเดียวครับตอนนี้
โอเคได้ ยังไงก็ไปติดตามพี่แรมโบ้ได้นะ
ใช่ครับผมแล้วก็ถ้าผมหายไปก็มีสองอย่างครับหนึ่งผมปลดสองผมไปชายแดนเพราะว่าผมลงชื่อลงรอบสองครับ
อ๋อ อ๋อ ลงชื่อไว้เรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับผมไปจันตาดครับรอบนี้
ได้เลย ยังไง เอ่อ พี่แรมโบ้ปฏิบัติหน้าที่ ก็ขอให้พี่แรมโบ้ปลอดภัยนะครับ แล้วก็ เอ่อ ไม่มีเหตุร้ายแรงอะไรเกิดขึ้นแล้วกัน ละกัน
อ๋อขอบคุณมากๆครับผม
ได้ครับพี่แรมโบ้รอฟังเรื่องต่อไปนะพี่แรมโบ้นะ
ครับผม
ครับผม ขอบคุณมาก ๆ ครับ ดูแลรักษาสุขภาพด้วย
ขอบคุณมากๆครับเช่นกันนะครับพี่ต้า
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สนใจติดต่อโฆษณาโทร ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง หก สอง สาม เก้า สอง รับชมคลิปต่อไปได้เลยครับ
คืนสุดท้าย ก่อนที่เป็นคืนเผาผี ความแค้นมันคูณทวี วันนี้ต้องเจอแบบฉัน จะได้รู้ว่าที่ฉันเจอมันทรมาน จะตามหลอกหลอนชั่วกับชั่วกัน ให้มันตายไปตามตามฉัน